พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ ชะลอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวังสมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากมิใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลาดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมาย เฝ้า หลง พะวงไม่วายไม่นายกมล พรหมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปลอปลนทั้งยังดลเธอให้กับฉัน พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ เออชะลอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร
มันเป็นไงมั่งท่วมทุกปี
หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง
ท่วมทุกปีไม่รู้เป็นไร
สนุกไหม
จะเป็น
ก็สนุกดีอะเมื่อน้ำมันลดลงหน่อยอะเมื่อวานยังสูงกว่านี้อีก
ยากนักที่จะสนใจ
แม่ ว่ายแทบไม่ได้เลยผมได้เข่าเอง
โอเคโอเค
ดูดิ
โอเคมากขอบคุณครับ
ทำรายงานกลุ่มเหรอ
ว่าง
ฮะ
ว่าง
ว่าง
ว่างจัด โอ้ยปิดเทอมแล้ว
เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาผมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันจนฝันใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมาย เฝ้า หลง พะวงไม่